สวัสดีค่ะมาพบกันในช่องปุ๊กกี้ไทยเยอรมันนะคะสำหรับมุมตรงนี้ก็เป็นมุมสวยๆในเมืองของเราและมันก็อยู่ใกล้บ้านเรามากเราสามารถมาวิ่งจ็อกกิ้งหรือมาเดินออกกำลังกายแล้วก็มานั่งมุมสงบกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อเรามาใช้ชีวิตในต่างประเทศ คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าอย่างที่ใครหลายๆคนมาแชร์เอาไว้ วันนี้มานั่งตรงนี้เราก็เลย คิดว่าความทุกข์ใจของเมียฝรั่ง ถ้าคุณเปลี่ยนความคิด หนึ่งอย่างที่เรากำลังจะบอกเนี่ยเราว่าชีวิตคุณจะมีความสุข 100% หรือไม่ก็ 200% สำหรับ ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นเมียฝรั่งหรือคนที่อยู่ในประเทศไทย เพราะเราบางทีเราก็ลืมนึกไปนะว่าสังคมทุกวันเนี่ยมัน มีโซเชียลมันมีอะไรให้เราเสพมากมายแต่คนเราเนี่ย ถ้ามีชีวิตที่แบบธรรมดาเนี่ยเหมือนมานั่งใต้ต้นไม้หรือ มีบรรยากาศแบบธรรมชาติไม่ต้องใช้เงินเยอะไม่ต้องไปอยู่ในชีวิตที่หรูหราหรืออะไรอย่างเงี้ยเราว่า บางทีเราก็ลืมคิดนะ แล้ววันนี้เราก็เลยคิดได้เราก็เลยมานั่งตรงนี้ เผื่อใครหลายๆคนจะได้ฟังแล้วจะรู้สึกแบบเออจริงๆมันก็ใช่นะ อย่างเรื่องการที่อยากจะมากอบโกยเงินทองแล้วก็เรื่องของ ความคิดที่คิดแบบคนไทยอ่ะ คิดแบบไทยๆอ่ะคือเราต้องมีทุกอย่างเหมือนคนอื่น แล้วบางคนก็อยากจะให้ลูกเป็นข้าราชการหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันเป็นความคิดที่ อยากให้เป็นเจ้าคนนายคนเป็นครูเป็นหมอเป็น พยาบาลหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นชีวิตที่แบบ เหมือน มีเกียรติ แต่คุณรู้ไหมว่าสิ่งเหล่านั้นที่เป็นข้าราชการหรือเป็นครูเป็นอะไรก็แล้วแต่บางคนก็ลืมว่าหน้าที่คืออะไร พวกเมียฝรั่งก็เช่นเดียวกัน ว่าเราจะ พูดไปด้วยก็มีคนเดินมาด้วยเราก็เลยต้อง พูดไปแล้วก็ หันกล้องมา เพราะจะมีคุณยายจูงหมามาเราเองก็อยากจะนั่งคุยมุมตรงนี้เหมือนแบบว่า คิดได้ เหมือนชีวิตคิดได้ ว่าการที่มีชีวิตอยู่ไม่ต้องมีเงินเยอะก็ได้เราก็จะมีความสุขในปัจจุบันที่เราเป็นอยู่ กับธรรมชาติ แล้วก็กับความเป็นจริง ความเป็นจริงที่แบบอยู่แบบชีวิตธรรมดาเนี่ยเราว่ามีความสุขที่สุดแล้วนะ คือวันเนี้ย มานั่งตรงนี้แล้วมันก็มีความสงบสุขเราก็เลยอยากจะมา แชร์แล้วก็ให้เห็นมัน คือมุมตรงนี้มันสวยไงคนแก่เขาเดินไปเดินมาเขาก็ มันสวยแล้วมันก็ มีความสุขกับธรรมชาติด้วย คนที่นี่อย่างที่บอกนะเขาจะมีความสุขกับหมากับแมวเขาก็มาจูงหมาเดินอะไรอย่างเงี้ย แต่ เรายังไม่มาจูงแมวเรานะเพราะว่าแมวเรามันมีสวนที่บ้านเขาก็เดินไปในสวนที่บ้านคือวันนี้มานั่งตรงนี้เหมือนกับปลงกับชีวิตว่าหนึ่งสิ่งที่เรา อาจจะ หาความสุข ในตัวเองไม่เจออยากจะมาเป็นเมียฝรั่งอยากจะมีผัวฝรั่งอยากจะมีผัวรวยแต่ความสุขที่แท้จริงเนี่ย มันก็คือการที่เรา มีแค่ปัจจัยสี่มีแค่อาหารที่จะกินแต่ว่าไม่มีหนี้สินนะอันนี้คือใครมีหนี้สินนะคุณก็จะทุกข์ อย่างเมียฝรั่งมาอยู่ที่นี่ก็เช่นเดียวกันบางคนก็ใช้เงินอนาคตกู้หนี้ยืมสิน หรือคนที่อยู่ในประเทศไทยก็เช่นเดียวกันถ้าคุณใช้ชีวิตที่พอเพียงเนี่ย คือการที่เราเรียนหนังสือสูงๆเพราะอะไรหนึ่งเราก็อยาก เรียนจบอยากทำงานมีงานแล้วก็มีเงินพอมีเงินปุ๊บ เราก็อยากจะไปซื้ออาหารมากินให้ครบ3หมู่ให้มันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอันนี้คือวัตถุประสงค์ของการมีชีวิตอยู่ อันนี้เราก็คิดว่ามันเป็นอย่างนั้น กับการที่บางคนเขาไม่มีเงินไปโรงเรียน แต่เขาใช้ชีวิตที่แบบ ปลูกผักกินเองอย่างเงี้ยปลูกต้นไม้คือเขาปลูกอาหารกินเองโดยที่เขาไม่ต้องหาเงินหาทองคือไม่ต้องมีเงินเยอะก็ได้ แต่เขาก็จะมีความสุข เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องมาเป็นเมียฝรั่งก็ได้มันทุกข์ คืออยู่ประเทศไทยก็ได้ถ้าคุณมีที่มีทางโดยที่คุณ ไม่มีหนี้สินเนี่ยไปปลูกมะละกอสักหนึ่งต้น ปลูกมะพร้าวปลูกผัก คือคุณไม่ต้องใช้เงินเลยนะแล้วชีวิตคุณก็จะมีความสุขคุณก็จะได้อยู่กับครอบครัว คือมันง่ายนิดเดียวอย่าเป็นหนี้อย่าใช้เงินอนาคต เพราะทำไมหลายคนเราเห็นแล้วว่าอยากจะมามีผัว ชาวต่างชาติเพราะคิดว่าคุณจะมีเงินเยอะแล้วคิดว่าเขาจะมีความสุขคือมันไม่จริง มันเป็นเรื่องที่ไม่จริง พอมีเงินเยอะมันก็จะยิ่งมีปัญหาเยอะ คนรวยเขาก็จะมีปัญหาที่แบบมันยิ่งใหญ่ ไอ้เราจนๆเนี่ย มันก็จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆอาจจะทะเลาะกันในบ้าน หรือไปเก็บเห็ดหรืออะไรก็แล้วแต่เราว่ามันเป็นชีวิตที่มีความสุขมากเลยนะ บางทีเรามานั่งนึกว่าเราทำไมต้องมาอยู่ต่างประเทศมาเป็นเมียฝรั่งแล้ว ความสุขในชีวิตมันคืออะไรเราเห็นหลายหลายช่องคือ มันวุ่นวายมากวุ่นวายตั้งแต่เรื่องการมาเยี่ยมเยียนสามีก็ปัญหาเยอะ เรื่องเอาลูกติดมาเรื่องมาแต่งงานแล้วก็อยู่กันไม่ยั่งยืนก็ต้องกลับไปคือมัน ชีวิตต้องการอะไรบางทีมันวุ่นวายนะ ตรงนี้ก็จะมีคนมาปั่นจักรยานด้วยสุดท้าย สรุปคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แบบเหมือนจะคิดได้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันเผื่อจะมีประโยชน์กับใครสัก นิดนึงว่าเอ๊ะชีวิตฉันเนี่ยคือจะเอาอะไรดีจะต้องการอะไรต้องการเงินเยอะต้องการผัวรวยหรือต้องการชีวิตที่มีความสุข นะเราว่าเราชอบชีวิตที่มันธรรมดามากกว่าแล้วก็มีความสุขกับความเป็นจริงนะคะ สุดท้ายแล้วก็เช่นเดิมเราก็อยากจะขออวยพรให้ใครที่คิดหวังสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย Tschüss.